สวัสดีครับ กระแสข่าวดังมาแล้วครับ หนุ่มตกงานโควิด กู้เงินแม่ สี่แสน ปลูกต้นไม้ขาย ดูแลจนราคาพุ่ง หนึ่ง ล้านถูกขโมย หนุ่มตกงานโควิด กู้เงินแม่ สี่แสน ปลูกต้นไม้ขาย ดูแลจนราคาพุ่ง หนึ่ง ล้าน ถูกขโมย ตำรวจเชื่อคนร้ายหมายตาก่อนลงมือ พบหลักฐานสำคัญตกในที่เกิดเหตุ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองห้าหกสี่ ผู้สื่อข่าวได้รับแจ้งจากนางสาวอรธนัท ทรัพย์คล้าย เจ้าของร้านกรีนเฟิร์นเลขที่ เจ็ดสิบสี่ทับสิบห้า ซึ่งตั้งอยู่ในศูนย์ไม้ดอกไม้ประดับ ซอยช้าง ตำบลบางรักน้อย อำเภอเมือง จังหวัดนนทบุรี ว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาได้ถูกคนร้ายย่องเข้ามาขโมยต้นไม้ราคา หนึ่ง ล้านบาทหายไปจากร้าน โดยต้นไม้ดังกล่าวเป็นของนายโมไนสุขแสงธรรม อายุ ยี่สิบเจ็ด ปี ลูกค้าประจำที่นำมาฝากวางขายที่ร้านโดยภาพจากกล้องวงจรปิดบนถนนในซอย พบว่าคนร้ายขับรถเก๋งไม่ทราบยี่ห้อเข้ามาก่อเหตุในช่วงเวลา สองนาฬิกาสามสิบนาทีในวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม และได้เข้าแจ้งความกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.บางศรีเมือง นางสาวอรธนัทกล่าวว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาประมาณ ยี่สิบสามนาฬิกาตนได้ปิดร้านและเข้านอนตามปกติพร้อมกับสุนัขที่เลี้ยงไว้ จนกระทั่งช่วงเช้าตื่นมาเปิดร้านตามปกติ ก็มานั่งดื่มกาแฟที่หน้าห้องพัก ลูกค้าขาประจำที่ชอบมาเดินดูต้นไม้ในร้านเป็นประจำทักตนว่า ได้ขายต้นอะโลกาเซียหรือต้นบอนหูช้างเหลืองไปแล้วหรือ ด้วยความตกใจที่รู้ว่าต้นไม้ราคาแพงได้หายไป ตนจึงรีบโทรศัพท์ถาม นายโมไนเจ้าของต้นไม้ตัวจริงว่าได้เข้ามาขนย้ายต้นไม้ไปหรือไม่ นายโมไนบอกว่ายังไม่ได้ขนย้ายต้นไม้ไป ก็เลยทำให้รู้ทันทีว่าได้ถูกคนร้ายเข้ามาขโมยต้นไม้ที่มีราคาแพงเกือบหนึ่งล้านบาทไปแล้ว ต่อมาตนได้ตรวจสอบกล้องวงจรปิดจากร้านข้างเคียง เห็นคนร้ายขับรถเก๋งไม่ทราบยี่ห้อเข้ามาจอด ด้านหน้าร้านโดยใช้เวลาอยู่สักพักก่อนขับหลบหนีไป ซึ่งคนร้ายได้ทำการตัดใบและรากของต้นไว้จำนวนหนึ่ง เพราะคาดว่าน่าจะนำเอาขึ้นรถไปไม่ได้ จึงต้องตัดใบบางส่วนทิ้ง ตนคาดว่าคนร้ายน่าจะเป็นคนที่นิยมเล่นไม้ราคาแพง เคยเข้ามาดูต้นไม้ต้นนี้ในร้านของตนมาก่อน จนรู้ทางเข้าและที่ตั้งของต้นไม้เป็นอย่างดี ก่อนสบโอกาสเข้ามาลงมือในช่วงกลางคืน ทั้งๆที่ตนก็นอนพักอาศัยอยู่ในร้าน โชคดีที่ต้นอะโลกาเซียอีกกระถางหนึ่งที่ปลูกอยู่คู่กันราคาประมาณ สี่แสน บาทไม่ถูกคนร้ายขโมยไปด้วย นายโมนายกล่าวว่าต้นไม้ที่ถูกขโมยไปเป็นต้นต้นไม้ที่ตนรวบรวมเงินและขอยืมจากแม่มาลงทุน สี่แสน บาท หลังจากตนต้องตกงานถูกเลิกจ้างจากพิษโควิด ตนนำเงินที่ยืมมาจากแม่ซื้อต้นไม้ต้นนี้ขาย ดูแลเพาะเลี้ยงเพื่อเตรียมไว้ขายเมื่อได้ขนาดจนกระทั่งปัจจุบันมีราคาซื้อขายอยู่ที่ หนึ่งล้านบาท ก็มาถูกคนร้ายชิงขโมยไป โดยยังไม่ได้ขายต่อเลย ตนรู้สึกท้อแท้ และเสียใจมาก เพราะตั้งใจว่าเมื่อขายต้นไม้ต้นนี้ได้แล้วจะนำเงินไปคืนแม่และส่วนที่เหลือ จะใช้เป็นทุนตั้งตัวปลูกต้นไม้เหล่านี้ขายต่อไป เจอแบบนี้ก็หมดแรงเหมือนกัน อยากได้ต้นไม้คืนมากๆ ในตอนนี้ได้แต่ฝากความหวังไว้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากข่าวสดออนไลน์ และขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟังฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องกระแสข่าวดังของเรากันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ